นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้น้องๆมาจากสมุทรสาครครับผมมาไกลครับผมมาส่งของกันเลยแวะมาหานายฮ้อยเผือกครับผมโอ้หวัดดีครับผม
สวัสดีครับนายฮ้อยโอ้ยมีอันตัวจริงเสียงจริงระบาดเป็นบุญครับเป็นบุญครับครับผม
ครับ ครับครับครับ ดีใจดีใจที่ได้มามาส่งของที่เนี่ย
ครับมาส่งของไอ้ลมเก้าไอ้ซอยสิบเอ็ดครับผม
วันนี้ก็เลยแวะมาหัน
เออบาดว่าไก่ในห้อยเลย
ติดตามมาโดนแล้วบ่
โอ้หลายปีแล้วครับผม
เอาโอเคมื้อนี้เล่นก้อยจังหน่อยเนาะ
อ่า แอนวันนี้อยากอยากกินก้อยผมจังหน่อยล่ะเออครับผม
อ่ามันที่มันที่สมคำลำลือบ่มันบ่
มาหอดแล้ว แมนครับ
อ่าจัดไปจัดไปมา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 
แซ่บอยู่แล้วล่ะ สวัสดีครับมาหอดมาเถิดเด้อ
อ่า อ้าว
โอ้ ดัดโดดมาตาบุญเนี่ยสมุทรสาครเด้อ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่า
อ่ะ นี่เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วบาทในห้อยก็ได้เห็น
มื้อนี้กิน
ในน้องผมก็ได้เห็นแล้ว
นี่ละยายน้องอ่ะ
อ่า
ครับ
มื้อนี้กินก้อยอย่างเดียวมันบ่
กินกว่าอย่างเดียวมันเดียวจะเปิดมาก่อน
แขนแขนตีกับพอดี
เอาโอเคโอเค
ได้สุดท้ายพอดี
เออนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคเอาอ่าเชิญเชิญเชิญ
เอาปิดท้ายรายการให้อาเชิญนั่งเชิญนั่ง
เอานั่ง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 ครับผมครับผักแก้วขมเขาก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับครับ
ผักเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่าละบาดเนี่ยก้อยมาเพิ่นเพิ่นว่าเอาก้อยแห้งขมๆมาซั่น
ก้อยแห้งฟักมุนๆมาสั่น
ใส่เครื่องในพร้อม ใส่ทุกอย่างมาซั่นคุณแม่
จ้า
อืมเฮ็ดแบบสูตรบ้านเฮาเลยว่าเพิ่นเพิ่นว่า
จ้า
เอาหนักๆเลยเพิ่นว่า อืมมื้อนี้มาไกลแล้วมาจากสมุทรสาครมาส่งของผ่านแถวนี้มันนั่นเป็น เอฟ ซี มาโดนแล้วเพิ่นว่า ขอจัดหนักจังหน่อยเพิ่นว่ามื้อ
มักตับว่าสั่น
มื้อหน้าที่ว่าครอบครัวมากินว่าให้โควิดซาเพิ่นว่าสิพาโควิดเอ่อพาครอบครัวมาว่าซั่น
ตับงามงาม
ตับต่อยต่างหากนะเนี่ย
ตับต่อยต่างหาก
ครับ แล้วคนที่อยู่ทางไกลทางไกลก็ อย่าว่ากันนะครับของมักของแซ่บครับผมครับอ่าอืมอ่า
กินอย่างเดียวพิเศษหลายๆไปโหลดว่าท่านว่า ต้องใส่น้ำปลา อ่าเผ็ด
น้องเอาเผ็ดบ่ก่อน
เผ็ดได้คมได้ว่าซั่นนะ
อืม
ขอบคุณหลายๆก้อยเนื้อ
เดี๋ยวผมไปถามน้องกันเพิ่นว่าเผ็ดได้บ่แป๊บนึง กินเผ็ดกินขมได้แม่นบ่
ผมตายเบ้าเรื่องเลยครับนายห้อย
ปะโธ่ขมยางเดานะ
ผมอยากเดาแบบได้ทุกรสแบบทุกแบบเลย
ครับน้องว่าเอาขมยางเดาแล้วท่าน
ชูรสจักหน้อย
อืม ถึงรสถึงชาติแล้วท่าน
อ่า
อ๋อ
เพียพอมีกิน
นะ
ดี
ดีลงไป
ใส่เต็มที่คมยางเดาว่าซั่นว่า <laughs> น้ำปลาหยอดหน่อยเดียวจ้า
อืมอืมจัดไป อ่า
พอมีอ่า
อ่าเลือดเลือดจักหน่อย
จ้า
อืม
โอ้ยหอมข้าวคั่ว ใส่พริกจักหน่อยก่อน
อืม
อืม โอ้ยทรมานใจซิมก่อน
เป็นจังได โอเคแล้วบ่
โอเคค่ะผ่าน
ผ่านเนาะ อ่า
อืม อ่าสุดท้าย ว่าคือได้กินแขนค่ะ สมแล้วสมแล้วตั้งใจมากินก้อยแขน <laughs> ก้อยก้อยแขนเลยอ้าวพอละ
อืม
โอ้ผู้เดียวคือได้กินได้แขนแท้เนาะพี่เนาะ
ยอดสุดยอด
อ่ะ
อ้าวมาแล้วกินกันแขนเด้อมื้อนี้เด้อ
แขนแขนผู้เดียว
เออ มาผู้เดียวเด้อ
สุดท้ายแฟนสวย
แถมเป็นมาสุดท้าย
แฟนสวยในเมียงาม
บ่ายสอง
ค่ะเอ
เออมาเนี่ยหลายโอ้ยใน
อ
บ่ายสองบ่ายสอง
ดงผม ในห้อยผมให้หลายขนาดกินเบิดบ่มีผู้เดียว
บ่อันนี้จานสุดท้ายเลยให้พิเศษจังหน่อย
ครับ ขอบคุณหลาย
ครับครับครับอ่า
ในดงขอบคุณในห้อยผมหลายครับ
อ่ะ อืม
สมกับผมดันโดนมากเลย
ครับผมครับ
อ่ากินข้าวเออคุณอ่ะอุ้ย
อ่า
กันเองขนาดอืมนิดหน่อยกัน อืม อืม โอ้ แก้วผมถึงใจครับ อืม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  อืม อืม นี่แหละครับมากินร้านในห้อยแซ่บ สมคำล่ำลือครับอีหลี อืมอืม นี่ครับมันนี่ ในห้อยแต่มินแต่ในห้อยเผือก ยายน้องเฮ็ดให้ผมกินย่างแซ่บเลย เดี๋ยวจานสุดท้ายพร้อม อืม
กินบ่เบิดก็เอาไปหยังเดี๋ยวห่อกลับบ้านก็ได้ครับ
นะครับอืม อืม ตับต่อยายน้องย่างสุดยอดเลย หอมข้าวคั่ว เผ็ด ผม ได้เรื่องทุกอย่างครับ สมกับดันโดนมากมันนี่กินสมใจนะครับ อืม อ่า พริกจังหน่อยครับผม อืม ผักกระเดาแล้วครับเนาะ น้อยมันให้กินเม็ดผักผลมาแพงจับมาเลย
อยู่ร้านจัดไว้นี่แหละครับผมเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม ครับ
ผักเขาปลูกเองอะนะ
ต้องสิอืมเนี่ยน้อยคุยกันบอกครับเนี่ยอื
ครับผม มีบางอย่างที่ปลูกบ่ได้ก็เอามาจากตลาดนิดหน่อยครับผมส่วนมาก
ม ครับ อืม
พวกผักจังผักไอ้นี่ผัก สะเดาแขกพวกนี้เขาปลูกเอง
อืม
สะเดาแขกใบมะกอกนี่นะ
อืม ครับ แจ่วขมยังไง อืม เงียบเนาะอืม อืม ยอดแล้ว บ่ผิดหวังครับอืมบ่ผิดหวังมาเนี่ย มาส่งงานร่มเกล้า แบบมาละในห้อย นึกว่าจะไม่ได้กินหรอกครับ อืมเดี๋ยวจานสุดท้ายพอดี ครับเจ้าขมอือหือเจ้าขมนะครับ นี่อะไรเต็มเกือบเต็มถ้วย อืมอืม ต้องเต็ม น่าใจเหรอ อืมอืม อืม ข้าวห่อนครับข้าวเหนียวห่อนนิ่มๆเลย เหนียวมันเฮา ไอ้หมูพวกมาชิมเบิงมากินเบิง ว่ามันแม่นคือคำผมบอกบ่ ผมอยู่สมุทรสาครนะครับเนาะแต่ในห้อยผมอยู่ลาดกระบังลมเก้าแถว อันนี้เขาเรียกแถวสมุทรปราการนะครับ เห็นมามาถึงเป็นดีใจ เป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของนายฮ้อยเผือกกับยายนงครับ อืม ครับตับต่อครับ อืมยายนงจัดให้ผมเป็นพิเศษแล้วตับต่อครับนะนะ อืมอืม อืม คุณเหรอครับ สดทุกอย่างร้านนายฮ้อยเผือกเฮา ไอ้ยังสดทุกอย่างแซ่บทุกอย่างครับผม เดี๋ยวจินัดได้ห้อยเป็นนักการอีกเดือนหนึ่ง
ได้ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวพา ครอบครัวพาหมู่พวกมากินนะครับเนาะ บ่ผิดหวังครับ ไปกินมื้ออื่นผมอยากให้มาสัมผัสร้านนี้เบิ่งครับมาสัมผัสนายฮ้อยเผือกยายน้องเบิ่งว่าจะเป็นไงนะครับเนาะ อืม สมความลำลือบ่ครับ อืม ผักเป็นจันไห่ยาง เต็มอัตราบ่มีการกักบ่มีการหวงกิน กินให้อิ่มกินให้เต็มเพิ่น ร้านเพิ่นนี่เพิ่นจะแบบต้อนรับแบบกันเองนะครับเนาะแบบพี่แบบน้องบ่ได้ เจาะจงว่าขนาดนั้นแบบพี่แบบน้องแบบกันเองแบบบ้านเฮาเลย เนี่ยแบบพี่น้องกันเลยกันเองขนาดเมื่อพอตัวจริงตัวจริงเพิ่นเนี่ยคนละอย่างกันเลยครับดีมาก เดี๋ยวนะ อืม เจ้าผมมันก็ ครับเจ้าผมมาวะ ส่วนอะไรดีกว่า อืม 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 เขานิ่มๆครับนิ่มมากเขาเนี่ย เขานิ่มๆเลย คุ้มเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับเด้อร้านน้อยเผือกเขา มาง่ายๆเลยครับ ปากซอยนะครับผมร้านมันอยู่ปากซอยเลย ครับ ครับกินเหรียญนะครับน้องเห็นเนาะ อืม อืม ได้ฟิวนะครับผม กินแล้วรู้ว่าโห เหงื่อแตกเลยครับ เราเบียร์มีบริการเต็มที่น้อยมา ปากซอยคุ้มเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับเด้อร้านน้อยเผือกร้านยายนง ครับ มันนี่ผมมาจานทุนไทยพอดีนี่เหลือซ้ำนี่แหละเพื่อนยายนงว่าจัดให้เต็มที่เลย อืม ผักจัดมาเต็มที่ ให้สมกับน้องมาไกลเลยน้องตีมาจากสมุทรสาครน่ะ แจ่วดิขมครับ อืม ปกติถ้าผมมีโควิดเนี่ยกินต้องสั่งล่วงหน้านะครับเด้อร้านนายฮ้อยเพิ่นเพิ่นว่า โทรมาสั่งล่วงหน้า เดี๋ยวรอบหน้าผม สิโทรมาสั่งเพิ่นก่อนล่วงหน้า สั่งวันเสาร์มากินวันอาทิตย์
ได้ครับผม อืมกัน
ให้นายฮ้อยเพิ่นจัดมาให้
กันมากับครอบครัวโทรมาสั่งจักหน่อยครับผม
ครับ มาครอบครัวมาหมู่พวกเป็นฝูงเลย
ว่าอยากกินหยังอ่ะเฮาสิจัดหามาให้นะ
แม่น ครับผม
ครับผม ว่ามันสิได้
อืม สั่ง
ของครบจักหน่อย
สั่งครบเสร็จเลย
เพราะว่าเฮารับเฉพาะที่ เอฟ ซี ที่โทรมานั่นล่ะ
อืมครับ
ในช่วงภาวะโควิดจังซี่เฮาก็ safe ๆกันทั้งสองฝ่ายล่ะครับผมอ่าผู้มาผู้ไปก็ได้อ่าอยากให้ปลอดภัยพร้อม
แม่น
กินกันม่วนม่วนซื่นโฮแซวเฮาก็บ่อยากให้แน่นเกินไปนะ
แม่น
สบายสบายครับผมส่วนมากผมก็รับแต่ เอฟ ซี
ครับ
เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรมาอันยกเว้นในกรณีที่ เอฟ ซี ทางไกลมากอะแวะเวียนกันมากอะคือจังอ่าน้องสีมาหาจังซี่แหละก็คือว่าเฮาก็ต้อนรับขับสู่
ครับ ขอบคุณที่ไรอ่ะ
ครับผมครับก็เป็นแบบบ้านเฮานั่นล่ะเฮาบ่ได้นี่เฮาบ่ได้นี่ครับผม
อืม กันเองอืมเนี่ย
เออบ่ เว้าม่วนซื่นกันแหละครับผมครับครับ
สมกับลูกค้ามันหลายโอ้
ครับ
เอฟซีมันหลายเนี่ย
เอาละครับผมเอาเดี๋ยวปล่อยให้น้องสีเพิ่นกินแซ่บๆนัวๆเนาะอ่าจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่แวะมาเนาะสำหรับมื้อนี้ครับครับสวัสดีครับผม